สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ ดวงของคุณวันนี้เป็นไงกันบ้าง เรามาเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่านะคะ ไพ่มีทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง หรือกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ เรื่องของการงาน Judgment ขึ้นมานะคะ ผลของการกระทำของคุณจะส่งผลในวันนี้ค่ะ การกระทำถ้าคุณก่อนหน้านี้ทำงานมาดีนะคะ ก็จะได้รับการชื่นชมค่ะ แต่ถ้าคุณซุกอะไรไว้ก็ระวังไว้หน่อยละกันนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ Nine of Wands ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงความระแวงสงสัย มันไม่ใช่ว่าคุณไม่มีเงินนะคะ แต่คุณเองอาจจะยังไม่มั่นใจในสถานการณ์เรื่องของการเงินของคุณเท่านั้นเองค่ะ ยังมีความเครียดอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักคนโสดค่ะ มีโอกาสเจอเนื้อคู่นะคะ Two of Cups เป็นคู่ที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะ เจอกันแล้วก็ประสานประโยชน์เกื้อกูลกัน มี give มี take นะคะ ในมุมของคนมีคู่เนี่ย Two of Cups บ่งบอกถึงความรักที่มีการประสานประโยชน์นะคะ อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นจริงใจ เป็นการจับมือกันไปที่แบบน่ารักมากๆนะคะ ความรักเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับคุณค่ะสำหรับวันนี้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ เรื่องการงาน Ten of Wands ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่างานจะรุ่งพุ่งแรงเลยค่ะ อาจจะมีภาระความรับผิดชอบอะไรค่อนข้างเยอะนะคะ เป็น The แบกขึ้นมาเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ก็จริงๆควรจะกระจายงานจะดีกว่านะคะ หรือแบ่งงานให้มันเป็นถูกสัดส่วนนะคะ แต่ว่าโอกาสมาบางทีก็หยุดการไขว่คว้าไม่ได้เหมือนกันเนาะ ในเรื่องของการเงินค่ะ The Lover ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าคุณเองอาจจะได้รับการช่วยเหลือเรื่องการเงิน หรือมีคู่ partner หุ้นส่วนที่ดี หรือมีคนมาช่วยเหลือ support สนับสนุน หรือได้ของขวัญของฝากนะคะ ก็มีโอกาสได้นะคะ ได้เงินจากการเสน่หาค่ะ ในมุมของ ความรักค่ะ Six of Wands ขึ้นมานะคะ คนโสดมีโอกาสเจอกับคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาในระดับหนึ่งอาจจะเจอจากการงานนะคะ หรือวันที่เราประสบความสำเร็จเราจะเจอกับความรักที่ดีได้ค่ะ ในมุมของคนมีคู่ค่ะ Six of Wands บ่งบอกถึงการประสบความสำเร็จ Success นะคะ บ่งบอกถึงความรักที่มีความสมบูรณ์ค่ะนะคะ บางคนอาจจะคิดถึงการมั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือว่ามีการเฉลิมฉลองกันได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ถือว่าความรักดีมากๆค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ Three of Pentacles ขึ้นมาค่ะ เรื่องการงานนะคะ งานด้าน present งานด้านการขายนะคะ การเจรจาหรือว่างานที่มีหุ้นส่วนนะคะ ก็ถือว่าจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีการ present งานอย่างดีค่ะ เรื่องของการเงิน Nine of Pentacles ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าจริงๆมีเงินใช้นะ แต่ Nine of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยอยากจะเตือนนิดนึง เพราะบางทีวันนี้เราอาจจะเอฟเก่งนะคะ ก็ตั้งสติกันนิดนึงเนาะเป็นมันเป็นการใช้เงินเกินตัวได้นะคะ ฉะนั้นแปลว่ามีเงินให้ใช้ แต่ก็ต้องระวังไว้นะคะ เพราะว่าอันอาจจะส่งผลกระทบในอนาคตได้ ในมุมของความรักค่ะ Ten of Swords ขึ้นมา และอีกใบหนึ่งเป็น Strength ค่ะ คนโสดวันนี้นะคะ คุณเองอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครค่ะ ตัวของ Ten of Swords บ่งบอกถึงการตัดจบนะคะ คุณเองอาจจะรู้สึกถึงความ ว่าอยู่คนเดียวอาจจะดีกว่านะคะแต่ Strength ขึ้นมาค่ะ ไม่ใช่เป็นการโสดโดยที่แบบเออเหงาเนาะมันมีความเข้มแข็งอยู่ในตัวเองนะคะ ในมุมของคนมีคู่ค่ะ Ten of Swords เนี่ย คนที่ไม่ใช่นะคะ จะออกไปจากชีวิต แต่ถ้าคนที่คุณใช่เนี่ยตันมองว่าคุณจะตัดจบปัญหาแล้วก็ Strength ขึ้นมา คุณจะเป็นคนเลือกค่ะ ว่าจะอยู่หรือจะไป มันอยู่ในอำนาจอยู่ในมือคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดหัวใจ กดติดตามด้วยกันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ